ครับสบายดีและสวัสด,ดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์ตสุขูสุคน,นะนาาเาานเาะเ,เมื่อนี้กนะับมาพ่อกับบ่าวจันทร์อีกแล้วพี่น้องเลยมาพ่อกับบ่าวจันทรเมื่อนี้เนาะบ่าวจันทร์อยู่ที่บ้านแสนพี่น้องเลยอ่าเมืองจำพแรแข่งสวรรค์เขตเ้องพี่เนาะเมื่อนี้โดยกับมีคนแนน้ำบ่าวจันทรมาเนาะพี่น้องเนะาะบ่ามีครอบครัวนี่แหละพี่น้องเลยเป็นเป็นครอบครัวอ่าที่ว่าคัดสนทุกแง่ประชันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเบิอ่าเฮือนซานเพิ่นกับคือสิอ่า ถูกยากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลังน้อยๆได้พี่น้องเลยเป็นลังหญ่าเนาะนี่ก็ผุพังไปแล้วพี่น้องเลยเนาะโดยส่วนเรื่องแล้วที่เป็นจังไดนั่นเขายังบ่ท่านหู้พี่น้องเลยเนาะว่าจันยังบ่ทันผู้เดี๋ยวขึ้นไปถามไทยเพื่อนน้ำกันพี่น้องเนาะเพื่อนอยู่กันแนวใดเนาะนี้เนาะพี่น้องเนาะไะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะขึ้นเบิ่งขึ้นามเพื่อนน้ำกันพี่น้องเลยโดยโดยโดยเจ้าสบายดีสบายดีเอ้สบายดีสบายดีปีใหม่ โดยภาคเฮ็ดยังอยู่ดิมานีเฮ็ดยังอยูเฮดยางยูอือโดยอันขอโทษเด้ออันว่าเอ้ยซื้อยังน้อนี่ซื้อนูนซื้อเอ้ยนนเนาะอืออัยุจักปีละเอ้สามสิบอ่าสามสิบแล้วเนาะโดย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 อ่านนี้กับเป็นเพื่อนเป็นซั้นของเอ้ยเองได้บ่หนี่อ่าตัวยู่กันเจ้าคนอยู่นี่อยู่กับผัวอ่าอยู่กับผัวสองคนเอ้าลูกบ่มีบ่ลูกบ่มี อ่าบ่มีลูกเลยเลี้ยงหลานอ๋ออยู่เลี้ยงแต่หลานเนาะอ๋ออยู่แต่เโดยเดีพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นบนพุ่นรับบนเช้าบนเฮือนซานเพิ่นีนี่เนาะโดยอือแต่อันัวไปทางใดซะมื้อนี้ัวไปไปงบเออโดยอ๋อโดยคืออ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่โดยอ๋อเจ้ากะ อันนี้ก็นอนกับข้างกับขึ้นก็โอ้ชงชีนาวแท้เลยหนาวเลยเนาะพอมีแต่มุ้งครับอันขังกับเป็นผ้าอันนั้นเลยซื้ออันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้โดยโดยอ่ะแป้นพื้นเพิ่นกับเป็นกระพากพี่น้องเลยอ่าโตพี่น้องเนาะอันนี้โดยโดยมันก็อยู่กันข้างกับขึ้นกับเหยียบระวังเนี่นี่เนาะมันก็ทะลุลงหดล่างพวกนั้นอันนี้เออโดยโดยพี่น้องเลย ้าอันว่าขอโทษเด้อสาวนี่เป็นคนบ้านนี้เลยบอวันกบบ้านเข้าเลยบ่โอ้สร้างครอบครัวมานี่จะปีหรือจะข้าจะปีเลยสามสี่ปีอ๋อสามสี่ปีแล้วแต่ว่าบ่มีบ่มีลูกอ่เป็นอย่างเนาะอันตั้งบ่เอาบอได้ว่าอย่างไรอ๋อแปลว่าอยากอยากได้อยู่เนาะโอ้โหเป็นเมฆแดงมาสั้นๆเนาะอ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเลยเจ้าแต่ือว่า สร้างครอบครัวอยู่นอมกันก็ได้สามปีสี่ปีแล้วเนาะแต่ว่ากรบโบมีดุพี่น้องเลยเพื่อนกันเป็นเท้ครับไปเป็นแม่กระเด่งบริสันท์เนาะโอ้โดยโดยโดยอันยูนี่กำลังข้ามกันขึ้นอันนี้ขึ้นมีไฟอยู่บอแบบยูแบบไรเสียใต้อยังอยู่กังข้ามเลยเพื่นกันโอ้โดยพี่น้องเลยเจ้าหลังคาเพื่อนกันผูพังมาแล้วพี่น้องเลยโอ้โดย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  อันนี้ก็เม็นเฮือนเม็นชาดในดีนี่เนาะโอ้โดโดูดูถือว่าสุดๆในหมู่บ้านวัดสันชาดเนาะเพราะว่าวันจารย์กระทำทั้งพ่อแมบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นกับวันเน้นน้ำว่ามีครอบครัวเอื้อยนี่แหละวัดสันอยู่กันสองคนเนาะโอ้ดยพี่น้องเลยเช้าพากินข้าวกินน้ำนะพ่อมืาอนิแล้วกิก็สมพักสมพักเห็ดเอาเองบ่คือซื้อเอาเห็ดเอาเองปลูกโอ้ปลูกเลยมาขั้นเอาเนาะ ทนสมพักพี่น้องกินเองโอ้ขอโทษเดิน่าให้หน้าตะก้าในมีอยู่บ่เอ้าบมมีเลยแล้วเอาข่าวน้ามาได้ใส่ใส่เห็ดใ่หับลนะอซโอ้ซอยเพื่อนแดเพื่อนปันให้นได้จุกซอบเพื่อนปันให้ได้ทุกอเพื่อนปันให้เนา่โอ้โดย่งสิบุกุ้มอนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าอันเขาโทษเดินมาเอ่อญาติพี่น้องอันเดืยว่าอายเอ๊ยน้องมีกันจยอะคนของเงินมีสี่คนสี่ทั้งคอยโดยสามคนโดยถือว่าสามหนอเจ้าเจ้าถือว่าอันเอ้ยเป็นคนที่สองเนาะโดยโอ้แต่ว่าเพิ่นมีครอบมีครัวเพื่อจะบอกครอบมีครัวหมดเลยพูดถือว่าอยากเนียง่ายกันไปอยู่บ้านอื่นเมืองไกลเพิ่แล้วเนาะโดย โอ้โดนโดนโดนแมกรถูกงากระดันจ้าโอ้ยเนาะพี่น้องโดนโดนนี่ก็เป็นบ้านมื่อวันแสนเนาะพื้นดินเนาะปัจจันก็ยังบ่เคยเข้ามาจ๊กเถื่อพี่น้องเยเนาะแต่มีทางทางบ้านเพื้นเนาะเอาทรไปหาปัาจันโทรไปหาติดต่อไปหาอะไรก็อยากให้มาเบิ่งครอบครัวของเอื้อยแน่ปัจจันเนาะอ่าปัจจันมากอ่ะ่ได้คิดว่าสิอ่าลังน้อยขนาดนี้ได้พี่น้องเไยก็เป็นลังน้อยเนาะลังหญ้าเนาะ ผุพ,พังมาแล้วพี่น้องเอยานอนกับช่องชินหนาวช่องเงาขับเงื่อนคืนโ<า>ดยโดยโดยโดยพี่น้อง,งเป็นเป็นพื้นเป็นผ้าเป็นนี่ก็เป็นผักเป็นเป็นกาศพักเนาะโ<ด>ลกพังมาแล้วพี่น้องนเลยนี่โดยโดยอัน,นอยู่แต่ละมือแต่ละวันถ้ากันเห็ดย,ยังอยู่<า>เห็ดเบี้ยงเห็ดงานบวชได้อยู่บ่หาเขียดกัน นายอยู่ผาไหนเธอหรือหาซื้อจุดเป็นน้องมาซื้อข้าวกินซื้อข้าวโลเท่านี้อยู่ทางบ้านเจ้าหาพันโลหาพันโอ้ซื้อใจเธอหน่จักโลประมาณชาวโล๑๐โลโอโดยโดยพี่น้องเนาะก็ถือว่าอยู่กันสองคนเนาะกับบุคอยบุคอยเปลืองบันไดเนาะเพราะยังไม่มีลูกพี่น้องเลยถือว่าเอื้อยนี่ก็อยากได้อยู่เนาะมันเป็นเป็นอย่างอัน อันจังบ่ได้เนาะเคยไปตรวจไปอย่างมึงอยู่บ่บัวชากเลยเออช้าพี่น้องเลยโดยอันอันพัวเพื่อนนี้อันคนบ้านเดียวกันนี่บ่โอ้โดยโดยพี่น้องเลยเชาวเวลาอันฮักมากกันแต่ครั้งแรกกับผู้อยู่บ่บ่าเอื้อยนี่บ่มีบ่วยังกับเพิ่นกระผู้อยู่บ่เออเป็นที่ใดทั้งทางครอบครัวเพิ่นทางผัวก็อยู่พื่อกินอยู่บ่ทางปู่ทางงานเออเป็นว่าเพิ่นกระครอบครัวเพิ่นเพิ่นเกิด นีหนมเนาะบบเบบว่าต่างคนต่างมูมีมาเอากันมาสันชาเนาะโอ้โดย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 พี่น้องเลยชาวอันนี้กะว่า nah, ช nah. ีอยากเฮ็ดยู่เฮือนชานนี่กะเนาะยากะัมหมูมีทขึ้นเนี่ยพี่น้องเลยจากสีเฮ็ดจากสีหาเงินมาค้ำมาใส่เนาะแต่ว่าสีหาหนีเปลี่ยนนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ละปีแต่ละผ่านเนาะปีนี้หมูมี่หลุดไปหมูมี่หมูไปกะก็ได้มุ่ง โอ้วันฝนตกมากโอ้ยโดยพี่น้องอยู่แป๋าลมซ้ำได้พี่น้องเลยโดยนี่เด็กอยู่อันยิมทุงนะเนาะลมพัดมากลางคืนกิดเครื่องซีพว่าอะไรพี่น้องเนาะเพื่อนเอาเท้ตังพี่น้องเลยคันเนาะกั้งไว้โอ้โดยโดยโดยข้าวกะอันนี้ตีพี่น้องกับมาดินมาบึงมาบึงมาอันนั้นอยู่บ่มาเอ็นมาส้มอยู่บ่ เด yeah. no. ี๋ยวอาปั่นก็อยู่ในบ้านนี้เนาะโอ้ดูๆๆเจ้าดูอ็นว่าดินดอนต้นหญ้านี่เป็นดินของตัวเองบ่บ่ดินบาวมาอยู่ซื่อๆแต่มขอเพิ่นปกันเนใช้อยู่นี่ซื่อเอ้ยน้องเพิ่นก็หลายคนยังบ่ได้ปั่นยังบ่ทันได้ปั่นซ้ําโดยอืมโดยๆคือเอ้ยนี่คือมาปกอาศัยอยู่ก่อนซื่อเนาะอโดยดินของละบาวโดยโ ้พี่น้องเลยเช้าเนาะอันนี้กะตาพี่น้องเออเวลาน้ำในน้ำใส่น้ำสอยน้ำกินน้ำยูเลยเอาน้ำใส่เนาะเป็นน้ำสางบ่เป็นน้ำสางโอ้ไปหามเอาไปหามเอาโอ้พี่น้องเนาะโอ้โดนเบาโดยโดยโดยพี่น้องเลยเช้าก็ถือว่าเออเวลามันย้ำแดงย้ำคอยกับมีตลอดปีบ่น้ำสางเลยมีตลอดแต่ว่าคุดใบเลือกอยู่เนาะ อืมอันทั้งเอื้อยเองบ่ืุดหรือว่าทั้งบ้านเพิ่นืุดีกว่าบ้านพุดอ๋อเบิดบ้านนี่เพิ่นชุดไว้เนาะโอ้พืชดีกว่าไปหาบเนาะแต่ละมือเออโดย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 พี่น้องเลยเดาโดยเวลาอันนั้นบอนจู่พื้นจู่ไฟได้อยู่ใส่ซะเอ๋ออยู่ตะลางพื้นเนาะบอลหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่ตะลางพื้นพี่น้องเลยโดยแกโอ้พี่น้องเราอยู่กันสองคน โอ้ยอันนี้เนาะเอื้อนกำลังน้อยๆนันนี้พี่น้องเลยแบบเออกซ็เซี่เอื้อนมาซ้ำใด้เนาะพี่น้องเนาะกระเบิงสาภาพกผ่ามอนมุง่งพผนกับมิตรพื้นกับขาดบรแล้วพี่น้องเลยเนาะเจ้าโอ้ยเลยๆพี่น้องถ้าเวลาผ่าลมฝนตกกับขึ้นสิเปียกไว้แล้วบอกว่าแล้วอันนี้เนาะโอ้ยอันผู้เป็นผัวเพิ่นได้ใส่เห็ดเบี้ยเข็ยนงานยังแต่ละมือผู้ผัวกับน้องเหม๋กับพี่าจ้างทางปลาโดย บโบนั่นเนาะแบบสรุปแล้วก็แบบบ่มีอาชีพเป็นลักเป็นแรงเนาะ่บมีโอโดยแบบแล้วแต่แต่คนจ้างยังกับไปเนาะมาแล้วกัคนจ้างยังไปหาสิ่ิดเนู่นโดยโดยจาก็ถือว่ามืนีเพิ่งกันยังไปหาคือเก่าเนาะมือนี่กัเนาะบอยู่ข้นอยงอยู่แต่เออเพิ่งสองคนอันผู้เดียวนะโดยอันไผเด็กหน่อยเพิ่าเมามันเป็นไผนะอันเด็กน่อยมาอันดินน้าเจ้ามัน เป็นลูกน้องลูกของน้องเอาเพื่อนมาดินมาอย่างอยู่พี่ประจำบ่ดูหลานนี่มาลินอยู่พี่จำโดยอันพ่อแม่เพื่อนแกมี่บ่พ่อแม่ลูกนี้โดยมีอ๋อเพื่อนแกมีอยู่เนาะเพื่อนมาดินน้ำพี่น้องเลยเดอนไกลกันเนาะเดอนไกลกังถือว่าเอ้ยเพื่อนแกไบ่มีลูกพี่น้องเลยเนาะโอ้ยว่าจันแกเลยครับแจ้งมากกับว่ได้ว่าคิดว่าเพื่อนบกม่มีลูกมีเต้าเนาะโอ๊ยก็คือเอ้ยเพื่อนกับ อยากได้อย oh, oh, so. <agę> oh, no? no? ู like on.. <go ession wrote> um, ่เนาะลูกเนาะโอ้พี artists, ่น้องเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้เนาะเป็นสืเอิญเมกะแดงกันเลยเนาะพี่น้องถือว่าบัมีลูกได้เอากันชี้ปีห้าปีก็ไม่ได้กินยาคุมจะเขื่อป้องโอ้แต่ตั้งใจจะเอาลูกอยู่เนาะโดยโอ้พี่น้องเลยบัมีพี่น้องร้านมันเลี้ยงแต่นี้หน่อยแม่นี่ก็เอาเป็นลูกเลยโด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 ยถือว่าเลี้ยงร้านตอนนี้เนาะโดยโดยพี่น้องเลยเจ้า โอ๋อันนี้เนาะโดยอันอยู่เฮือนอยู่ซานนี่กะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่มีอยู่บ่บ่มีงัวมีควายเลยอ่าแบบไก่กาปลาเป็ดได้มีอยู่บ่ไก่กเนาะอบพอในเลี้ยงเนาะเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยอันนี้กเพิ่นกเป็นอีกนึงครอบครัวแล้วพี่น้องเนาะอ่าที่ว่าทุกเพิ่นกเนาะอาสุดในหมู่บ้าน่ซั่นซะเนาะโอโดยอันทั่วมาก็ว่าจ์ถามกเพิ่นก็บอกมาเฮือนเอื้อยเไดเนาะ ขนาสิแม่นได้พี่น้องเลยเป็นกะติต่อหาทางซ่องซุปขวงเขาอย่างดีเลยนาะจากมาเนาะโดยกามาก็เห็นนี่แล้วพี่น้องเลยเป็นกะเป็นครอบครัวน้อยเนาะอยู่กันสองคนกบผัวอ่าเป็นแม่กระแดงบุมีลูกมีเต้าได้พี่น้องเลยเจ้าก็โอ้ยเนาะนอนกับคำกันคืนกันหนาวบ้าแล้วอันนี้โดยก็ภาคอยู่พื้นกะเเพพังไว้ไหนเนาะเออจ้งมันสิลมสิอันฮักมือใดได้พี่น้องไอันี้อโดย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  แล้าพื้นไฟกับโมมีอยู่กันค่ากลางคืนกับแบบอยู่กันมึนเนาะโดยมันเข้ากินได้ตอนนี้เบิดแล้วบ่เบิดเลยอ่ายังแซมได้เบิ่งอยู่ฮะบมมีเลยโออันเพิ่นปัร์แห่งพกสอบเบิดแล้วแต่หน้าปขายยี่บ่ขายยี่บ่าบนเข้าไม่ได้ขายแต่ว่ากินเนี่ยเนาะกินอย่างเดียวโดยโดยโดยเธอว่าเพิ่นกับพกสอบเนาะพี่น้องเนาะเฮาสีเฮากินกับกินแซมได้เนาะอันนี้เนาะ แต่ว่าสองคนอยู่กันเองแต่ว่าเขาก็กินคู่มือเนาะโดยโอ้พี่น้องเจ้าแต่ละมือแต่ละวันก็เอื้อยกาหาก้อมืเขียนเนาะขายก็ว่าขึนแบบอาชีพแต่ละมือจ้างดำนาไปดำนาหน้แดงดำนาแซงบ่ตอนนี้ส่วนไหโดยโอ้วันเท่าไรจ้างดำนาแซงวันสามสิบสามสิบพันอ้าพี่น้องเลยโบหอดมือวันโบฮอดมือละร้อยสักหน่อเนาะเป็นเงินไทยเนาะ มื้อละ30มื้อละ30โอ้ยตีไปซะมื้อละ100เนาะโดยโดยไปนี่เพิ่นลงจักงงขึ้นจักมงเพนจ้างคือจ้างถืแท้5:00นถึง5:00นแรงโดยโอ้โดยพีน้องลง8:00น8:00นเช้าขึ้น5:00นแรงเนาะโอ้วันละ100พี่น้องเอ้ยเออเนาะอ่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอ้ยเพคนกัอาชีพไปลักไปเลงกับบูมีพี่น้องเคยจักสีเห็ดอาชีพเรียกเบียดงานอย่างเนาะแต่ในมือเนาะอ่าสู่ๆเด้อเอ้ยเด้อเส้วอ่าจะอยู่กันคำกันคืนกับแบบบูมี่อย่างเลยพี่น้องเือนเพื่อนเนาะมองกับเห็นฮอตตั๊บฮอตใส่เนาะกันคืนกับมุ้ยอย่างขั้นเลยนี่เนาะโอ้ผ่ากระจงกระจากระขาดผู่พังมาแล้วพี่น้องหลังคว้ากับเป็นหลังเแงะเนาะเด็โอ้ยทรงสีหัวซสมเนาะดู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  อ๋อโอเคเสนอเดี๋ยววัจนกะสีสอบทำซัำนี่ก่อนมาหนีเนาะโดยเดี๋ยววัจนกะสีเอาเงินไว้ให้เอื้อยไว้ซื้อไปเรียกพุงนอกินเดอร์เซเดอเบื่อช่วยเดือบื้องต้นก่อนเนาะโดยอ่าโอเคเสนอเดี๋ยววัจนเสี่ยงเงินไว้ให้อ่าไว้ซื้อไปเรียกพุงนอกินเด้อร์หาสิพันเนาะโดยอันนี้ก็เป็นเงินของเมรัสมีเนาะอยู่ทางรัฐเออ่แคนาดาเนาะอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นส่งมาให้วัจนเนาะเป็นทุนในการชืวยเดือบื้องต้นกะอยากให้เอื้อยโอเชี่ยพอน ให้เพื่อนแน่เนาะขอบุญขอบคุณเพื่อนแน่ขอบขอบคุณหลายหยเลยเอาเงินให้ทางให้มีควางควางเอาเนาะกัให้มันให้ยืนเนาะให้ยืนโดนสาธุเนาะเลยกะเพื่อนก็ดีใจพี่น้องเลยเนาะเคยมีคนมาสัมภาษณ์แบบนี้อยู่บ้มาเพิ่อนแต่เพิ่งเลยไผอันไผ่เนาะ บ่ฮู้ครับแต่คนอยู่ชิน้องอืมโดยอันสัมภาษณ2คนสคนบ่ผู้อันนํานี่กับผู้ชายอ๋อใหญ่มาบ่จักผู้หญิงกับผู้ชายโดยคนนโดยอ่ากะเนาะกโอเคซเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวว่าจลาก่อนเด้อโดยโดยจังไดก็สู้ๆเนาะถ้าอันมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซอยยงมากเดี๋ยวว่าจสิมาหาใหม่เนาะโดยโอ้เพิ่นกเป็นแม่กระแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมมีลูกอยู่กันสองคนกับผัวเนาะโอ้ยโดยโดยพี่น้องเลยเจ้ากะสีหายังกินแมลงมียังกะิ่นอ๋อเดี๋ยวหาสอนอันกุ้งสอนแนวอยู่นี่เนาะโอ้โดยพอดีบวชสองคนพี่น้องเลยหกินยังก็แเลี้ยอยู่ดอกเนาะต่กะโอ้ยทุขยากเลยพี่น้องเลยผมได้มีอย่างเลยอันนี้เนาะเฮือนซานเพิ่นเจ้าเจ้ากะอ่อโอเคสาจะสู่เด้อจะสู่จะสู่เนาะสบายดีเลยกะโอเคพีค่น้องเนาะวันจันทร์ก็ได้สัมภาษณ์ เบื้องต้นของเอื้อพ่นเป็นที่ม้อยแล้วเนาะนี่ก็เม่นเฮือนเม่นซานพ่นดีดีพี่น้องเนาะโดยกะอยู่กันสองคนกับผัวว่าสันอยู่กับหลาย้าหลายปีแล้วเนาะสี่ปีแล้วยังบมีลูกพี่น้องเลยคือสรุปแล้วกับเอื้อพ่นนี่เป็นแม่แม่กระแดงเนาะพี่น้องเนาะโบสามารถมีลูกได้ว่าสันเนาะแต่เพื่อนกับโบพู้สาเหตุหรอกพี่น้องเลยเพราะว่ากับโบเคยไปหาแพทย์หาหมอชเทือเนาะเอากันมากกับว่าได้กินยาคงยาคุ้มว่าสันแต่ว่าบ่ มีควาสามารถมีลูกเนาะโอ้พี่น้องไงเพือนซานเพิ่นกะหลังน้อยๆหลังหญ้าเนาะผูกพังมาเลยเอา่าเป็นเป็นพื้นกะเป็นเป็นนะกระพากพี่น้องไงเนาะหลอกพังมาเลยเนาะจากสีเหยียบสีหักมือใดพี่น้องเลยโดยก็คือสรุปแล้วกับที่นี่กับโมเมนต์ที่ของเอื้อยเพิ่นเนะเาะอ่าเป็นที่ของอาบาวแต่กเพิ่นกับเป็นดินมุ่นดินมั่งให้ได้อาอสันอ่าเพิ่นกนับยังบาลาไหลแว่งได้ปั่นเนาะ แต่ว่าเพื่อนมาขอปลุกส้นเศร้าสะกอนบริษัทนอพี่น้องโดยอาซีบของเพ่นแต่ละมือแต่ละวันกับโมีเป็นรักเป็นแรงเลยพี่น้องเออกะหากบหาเขียดหารับจ้างไปวันวันบัทนอเพาะได้ซื้อเข้าซื้อน้ำกินพี่น้องเลยถือว่าเข้าน้ำสร้างป่าเพื่อนกับโมมีตอนนี้เนาะเบิดแล้วพี่น้องเลยเพื่อนปั่นให้หกสอบบาิัทนอโดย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 โอ้ยอยู่เพื่อนอยู่ซานกับการคำกลนขึ้นกับคริสซนาวนาอพี่น้องโบมีฟื้นมีไฟพี่น้องเลยน้ำกับไปหาเมาอยู่ฟูเนาะอยู่ น้ำส่างร่วมในบ้านพี่น้องไยเนานะผลค,คุดไว้เจ้ากา็โอ้อยู่กันแบบคัดสนเนาะอันนี้เนาะเจ้ากับโอเคเสนอพี่น้องเนาะมือนี่กับวจันมอบเงินให้ช่วยเดือบเบื้องต้นพันกรเนาะหาสิบพันกีพี่น้องไยเนานะโดยเป็นเงินของแม,ม่รัศมีอยู่ทางต่างประเทศคนไหนเนาะที่เพิ่นส่งมาให้ว่าจันเนาะเป็นทื่นในการช่วยเดือ,อคนเบื้องต้นก่อนนะพี่น้องเนาะมือนี้โดยอะรจังใดกับวจันก็ต้องขอขอ,ขอบุญขอบคุณแม่รัศมีลหลายเ้อเนาะ ที่ให้ทึ้นในการช่วยเดือยผ่านทางช่องของบาจันทร์เนาะพี่น้องเนาะขออวยพรให้แม่อยู่พังนั่นกับจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะสบายดีปีใหม่เด้อแม่เด้อเนาะอายุมันขรึมยืนเนาะโดยสําหรับเมื่อนี้บาจันทร์ศิคอ๙ลาก่อนแล้วพี่น้องเลยเนาะเจ้าไปเจอกันมื้อหน้าสําหรับเมื่อนี้บาจันทร์ศิคอวคัม b a r สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูอเพื่อนเบอร์สุขสุขคนเนาะไปก่อนเด้อบ๊ายบาย